เปิดด้วยของแจกของโรบินวูดมีคุกกี้มีส้มมีน้ำโอ้โหโปรแบงค์เรียกไหมแล้วครับวันนี้ครับสวัสดีครับโปรแบงค์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วให้เรียกใครบ้างครับวันนี้
วันนี้พี่คู่พ่อผมเลยนะครับ
โปรธงชัยใจดีเหรอครับแล้วอีกคนนะฮะ
ลุงอ่ำครับ
ลุงอ่ำอัมรินทร์โอ้โหตายทุกคนไม่ได้เฮฮามากแต่บอกได้เลยว่าเป็นตำนานของเดี๋ยวตีให้ตายเลยที่มีโอกาสได้ถ่ายโปรธงชัยและพี่อ่ำในก๊วนเดียวกันเนี่ยนะ สุดๆอะ โปรดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโปรครับ
ถามเนี่ย ครับสวัสดีครับพี่อาร์ตสวัสดีครับ อันนี้เป็น starter ครับวันนี้ครับ
ลุงอ่ำสวัสดีคร
วันนี้ปล่อย
ับลุงอ่ำ
ตายเลยเดี๋ยว
ตัวครับปล่อยตัว
เป็น starter เหรอฮะ
วันนี้ปล่อยตัวครับปล่อยม้าวันนี้ปล่อยม้า
นี่ผมคู่กันนะ
เอาพี่อาร์ตคู่
อ๋อ
ผมคู่กันผมนัดกันตั้งแต่โทร
ผมเลย
โห
หาอาร์ตวันนั้นแล้ว
ผมขอหมุดขาวได้ไหมฮะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับพี่ตี All Thailand แล้วอ่ะ
ใช่
โอ้โหโรบินวูดอย่างไกล
นี่บอกให้นะ
ครับ
ตีทีขาวออก8กับตี back tee ออก8เนี่ย
เข้ากัน
คนละเรื่องเลยเวลาคุยกับใครเนี่ย
ความรู้สึกคนละแบบความรู้สึกคนละแบบ
ที่พูดที่พา3นะครับ
วันนี้แคดดี้ชื่ออะไรฮะ คุณปุ๊กแคดดี้ปุ๊กนะครับเรามาดูกันว่าคุณปุ๊กจะเหนื่อยแค่ไหนเมื่อผมต้องไปตีหมุดดำ โอ้ยเขาบังคับให้ตีหมุดดำตายนะ
อืม
โอ้เขายังไม่ได้เป็นด้วย
ใส่คอนแทคมาแล้วค่ะ
โอเคหาลูกเนาะ
ความเร็ว speed กรีนในวันนี้11ครับ
โอ้โห โอ้โหไกลจังอะฮะขอเล่นขาวได้ไหมฮะ โหตรงปี๊ด
ตัวพ่อ
เมื่อกี้ตัวลูกอะฮะ
เมื่อกี้ตัวลูกไอ้เหี้ยตรงอีกนิดเดียวซอยหมอเหลงแล้วอ่ะ
ตัว
มาทำไมอ่ะ เยี่ยมปลอดภัย
โอเค
สวยงามครับ
safe
โอ้โหโปรธงชัยได้ไกลมากเราช็อต2ไปแล้วฮะเมื่อกี้แคดดี้ถ่ายสวยๆนะครับไม่เห็นลูกเลยนะฮะลุงอ่ำลุงอ่ำ ลุงอ่ำโยกขึ้นไปแล้วครับ โอ้โห ทีมนู้นพัตต์เบอร์ดี้คู่ครับหลุมแรกโปรธงชัยทีมผมครับตอนนี้เหมือน ภาระนะฮะวันนี้จะไม่ได้ฮามากนะเอาแบบ serious golfer หน่อย คู่โปรธงชัยเข้าไปแล้วเข้าธงเห็นไหมเข้า ธงโอ้โห เอาละเอาละวันนี้ต้องเอาหน่อยละวันนี้จะมาเหยาะแยะไม่ได้นะต้องจริงจังหน่อยแล้วนะอาร์ตนะ ohmygolf มาแล้วครับ
สวยงามเบอร์ดี้แล้วพี่อาร์ม
โอ้ my golf โอ้ my golf โอ้ยเบอร์ดี้หลุมแรกเลย สุดยอด
ไม่ธรรมดาเนี่ย
เยี่ยม
โอ้ลุงอ่ำสุดยอดครับสวยมาก
เดี๋ยวหลุมแรกเขาไม่เล่นกันใช่ไหม
<laughs> ความรู้สึกวันนี้เหมือนต้องตั้งใจกันไม่รู้ฮะ
เดินเยอะหน่อย สนามโคตรเนียน
เนียนมากครับลุงอ่ำ
อาร์ตมาเล่นบ่อยปะ
นี่คันที่2ครับคันที่ 3
นี่ว่า 2-3เหมือนกัน
ใช่โอ้โหลุงอ่ำภาพสวยมากนี่ผมถ่ายไว้ด้วยครับ
ต่อไปก็พบกับความชิบหายของความบันเทิงครับผม
พา4 450
409ครับ
490โอ้โหแล้ววันนี้ท้องเสียด้วยตอนเร่งแล้วปิดอ่ะ
ได้เหรอ
โอ้โโอ้ย โอ้ยสวยสวยครับโป
อาชีพ
อยู่นะ
มีดิ รับ
มันจะอยู่
อยู่พื้นที่เยอะ
รับอะ
อยู่ไหนอะ
ซ้ายไง
อยู่รับ
ซ้ายมีอะไรคะ
ซ้ายมีรับไง
รับค่ะ
อยู่ในป่าใหญ่อะ
เฮ้ยไม่เป็นไร เมื่อก่อนพี่อยู่วัดมาก่อน
<laughs>
สบายไม่ต้อง เยี่ยมเยี่ยมปลอดภัยปลอดภัย
โหมัน
เฮ้ยอย่าเลี้ยวเยอะ
คุมที่เดียวกันเลย
สวย
ดีมากเลยเนี่ย
โอ้โหลุงอ่ำเอาอีกแล้วลุงอ่ำเอาลุงอ่ำเอา
ลงแล้ว
โอ้โห
อีกแล้ว
เยี่ยม
ม้วนยังไง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ใจร้าย
ครับสุดยอดครับ
โอ้โหโคตรเดือดอ่ะ
โอ้โหมันมาก สามออนเท่ากันป่ะครับคุณแบงค์
พี่ power bat power bat พี่ตรงซ้ายอ่ะ
ต้องเสียดรอปหรือเปล่า ฟรีเหรอ
ถ้าพี่ขับไปนิดนึงอ่ะ
ยิง
เยี่ยมเยี่ยม
เงียบเรื่องเงียบ
โหดจังอะ
เดี๋ยวหมดแรงแล้ว
แรงหมดแรง
เยี่ยม
เยี่ยม
กุดพัด
พี่
โอเคเท่ากับแบงค์ไง
อ๋อมัน power base ไหมเหรอ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ power base ไม่มี
อ๋อผมตีตกไปอยู่ตรงนั้นอ่ะ
power base เพราะว่านั่นแหละ
ผมไม่ได้อยู่ใน hazard
น่าคือเสีย drop อยู่แล้ว
อ้าว
แบงค์ไอ้นี้นะกระดุมทองมันจะ power base ได้ไงถามเขาดิ
เรียกกรรมการครับเรียก
กรรมการครับ
ครับ
ครับ
ผบ.
พ่อลูกทะเลาะกันครับพ่อลูกทะเลาะกันครับ
ตอนนี้พี่ผลลำบากนะครับไม่ต้องกลับเข้ามาเคลียร์พ่อลูกทะเลาะที่ฮอลลีวูด
power base มันจะ free drop ได้ไงลูกไม่มีเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเสีย drop หมดเนี่ยถามนู่นเจ้าของ
ใช่ปะเนี่ย
เยี่ยม
สวย
เหมือนโมโหอ่ะเหมือนโมโหอ่ะ
กติกากอล์ฟมันมีให้เราเล่น พี่
เก่งเก่ง
เก่งเก่งนานเลย
ฟ้า
ช่วยดูลายไหม
ดูลายให้หน่อยซ้ายอยู่แล้ว
ซ้ายนิดเดียวเพราะมีขวาต้นๆอยู่พี่
อืม
สวยงาม
เฮ้ยเบาไอ้ทิศ ดันออกไปเลยโบกี้ครับ
สวย
พอเปล่าพอเปล่า
โอ้เชิญครับ โหตรงเป็นเส้น โอ้เนียนกิฟครับ โรบินวูดหมุดดำครับตอนนี้พูดตรงๆแบบสุภาพนะครับจะตายหายแล้วฮะ หลุมนี้พา5 600 หลาครับตีกับบรรดาโปรฮะก็ต้องอยู่หมุดดำ อ๋อจริงๆหมุดดำคืออยู่ตรงนู้น แต่นี่ดำพิเศษเวลาแข่งให้เล่นตรงนี้แน่ โอ้โหลุงอ่ำสุดยอดครับ
หรือไม่มี
แค่หมุดน้ำเงินนี่จะตายแล้วครับเนี่ยเล่นหมุดดำ
ดำมันสั้นนะพี่
สั้นเหรอครับโอ้
นี่ไงมันไม่ขวาตีไปไม่เหล็ก3ก็ขึ้นประมาณ150เอง จริง
โอ้พูดทุกอย่างมันดูง่ายหมดเลยนะ
สวยมากนะเอาละ
เอาหล่นละหล่นละหล่นละ
ฮะ
ยังไหลลงอีก
<laughs> โอ้โหนี่สวย ผ่านไป9หลุมแล้วครับตอนนี้ทีมผมกับโปรธงชัยตามอยู่4ครับตีแย่มาก
8 9 45ค่ะ
45ครับกับหมุดสีดำหนักไปเลยไปกำลังเข้า9หลุมหลังนะครับรอดูว่าวันนี้จะออกเท่าไหร่โอ้โหหมุดโปรเนี่ยเอาจริงๆคือพลาดไม่ได้สักเม็ดอ่ะคือต้องเข้าเต็มเมล็ดทุกดอกไม่ไหวเหมือนกันพา5กี่หลาครับ
600
610หลา616หลาโอเค โอ้นี่เจอโปรมิมเขาซ้อมที่นี่อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เสียง
เราเล่นสัก4หลุมไป
6คนเลยไป โอ้โหเสียง
เขาบิดแล้วครับผม เขาเอาแล้วครับเขาตามอยู่เขาบิด
<laughs>
เขาเริ่มอยู่
โอ้โหแน่นอน
อะไรวะก็ไม้คนอื่นก็ได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้ตีกอล์ฟเลย
เออ
ไม้คนอื่นตีง่ายง่ายเลย
ไม้คนอื่นดีกว่าไม้เราอีกฮะ
เน้น
นิ่งมาก
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย
สวยมาก
เกมนี่ตีทำงานบ้างเปล่า
โอ้เฮ้ยไม้ใหม่ว่ะโอ้พี่อาร์ต
ครับ
ดีไหมฮะ
ยังไม่ตรงทั้งลูกเลยฮะ
เยี่ยม
นี่ไงไม่ตรงได้ไงโอ้โหเนอร์ผมอ่ะ
เต็มข้อ
อ๋อปล่อยไม้ โอ้โหตรงเป็นเส้น โอ้ย
ฟ้าว
หรือศีรษะใครเปล่า
ขอชมบารมีพี่
ดังแป๊ะเมื่อกี้นะฮะศีรษะใครไหม
น้อง มิมขา
หัวแตกแล้ว
พี่ขอลองใบหนึ่งค่ะ
พี่อ่ำไม่ไกลสัสๆเลยครับ ฉีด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 
การดีครับการดี
เฮ้ย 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 โอ้โห
ของเขาอาร์ตอยู่ไหน
สีขาวไง พี่สีขาว
18
ลุงอ่ำสีส้ม
วันนี้ดูพี่เหนื่อยมากเลยอะ
ถ้าพี่ดูเหนื่อยเหรอ
ใช่
เมื่อคืนพี่อยู่ปัญญาไง
เหนื่อยกว่า อ๋อกลับกี่โมงเมื่อคืนพี่
เที่ยงคืนตีหนึ่งมั้ง
ตีกี่โมง5 โมง
ตีประมาณ4 โมง 5 โมง เบอร์ดี้พัดเบอร์ดี้พัดเบอร์
มานี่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 
สามไซส์ดำ
ไม่ให้มาก่อนมาก่อนมาก่อน
โอ้โหพ่อมาร์กด้วยเหรอ
เขายังไม่ให้ผมเลยผม
ไม่ให้ไงก็ยังไงน้ำลงอ่ำอยู่แล้ว คงอ่ำลงน้ำสองลูก
ก็อย่าเสียงดังที่ จะเจ็บปวดพอแล้วนะเนี่ย สองลูกเขารู้หมดเนี่ย
โอ้กรีนดีมากตอนนี้ครับ
ลงหนักนะ
สมบูรณ์มากเพราะนั้นให้พี่อ่ำพัดก่อน พัดดีว่ะพี่อ่ำ
โอ้โหอ่ำปล่อยดีมากวันนี้
แม่งกลางหลุมเลย
โอ้โหเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้โห
เบาอ่ะ
ยืนใกล้ไปเปล่า
เบาไปพี่กลาง
ไอทิศเต็มรูเลย เอาไป
เหนื่อยมากอะระยะมันเหมือนโอเวอร์ไปอะแต่ก็ถือว่าได้ฝึกได้ลองดูฮะดูโปรธงชัยดีกว่า ระยะเท่าไหร่พี่แบงค์200โอ้โหเนียนกิฟ เข้าธง
ลั่นเปล่าไอ้ทิศ
<laughs> โอ้อยู่ครับสวยครับ โอ้โหตรงนี้ แคดดี้ยืนตรงไหนก่อน
ยืนข้างๆก็พอค่ะ <laughs> เดี๋ยวก็ไปทั้งกล้องไปทั้ง
ข้างๆก็พอนะ
ทิศ ไป พอดีเลย
<laughs> ลงก็ชวน โอ้โห
เนี่ยหลักเขา
ฮิว โอ้โหเต็มร่างแฟร์เวย์
อัพอยู่4ครับ
ครับผมหลุมสุดท้ายครับ
อัม แบงค์อัพ4เทอร์โบกวนเลยไง
เขาไม่ใช่ยกนม
<laughs> เทอร์โบก็เลย
ฮะ
ผมหมดแรงมากเลยตั้งแต่ตีหมุดดำเนี่ย
โอ้โหนี่มันมาก 7,600 อะโบ
7,600 เลยครับ
เธอ
นี่ก็อีก600อะฮะโอ้นี่ไง604หลาสแปนครับ604หลาหลังกูจะพังหมดแล้วเนี่ย แบงค์ ไม่เอานะหมุดดำอ่ะ
เออ
พี่มีทางให้เล่นอยู่นะ
รอบหน้าเดี๋ยวไปตีในกอปัญญาหมุดเหลืองกันนะ
โอเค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 
สวยงาม
สวยมากครับ
ตรงนี้สวยพี่อาม
ขอบคุณครับโป
งดงาม ไปไว้อาร์ตอีก3หมุนเสร็จแล้ว
สามหมุน
ประมาณ240
ช็อต2เหลืออีก300เหรอ
ค่ะ
326หลา
ใช่ค่ะ
แล้วเราตีมาเท่าไหร่ 270 780เองโอ้โหตาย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 500-600พอกันทีแบงค์แมวนะ
ประมาณ 240
กดมา3หมุนแล้วยังไม่ถึงกรีนเลยครับ สุดๆไปเลยฮะใครไม่ใช่โปรอย่าหาทำนะครับวันนี้ผมอยู่กับมาตีกับโปรกันหมดไงก็เลยต้องนิดนึงรู้เลยว่าทรมานมากๆสุดๆนี่อะ หมุนที่3แล้วยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนี่ ธงอยู่นู่นนั่น อีกประมาณ50หลาไปกันต่
เต็มรูเลยค่ะที่รักขาเต็มรูเลยเบอร์ดิ
สวยมาก พี่5 on 2 putt พี่
ไวมากเลยนะครับ
double เป๊ะ บังคับลงบังคับลง <laughs> ขอบคุณครับพี่อ่ำครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ไม่ลงได้ไงวะ
จบเรียบร้อยหมุดโปรครับแนะนำว่าอย่าไปหาทำถ้าไม่ได้เป็นโปร เหนื่อยชิบหาย
7,600
7,600โอ้ยพา500-600หลาพา400-590 490บ้าหรือเปล่าสนุกครับหลังยอกหมดแล้วครับ
โอ้กรีนเนียนมาก
ใช่มาโรบินวูดได้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับเจอกัน EP หน้าครับ
โรบินฮูดขอขอบคุณค่ะ